พุทธังจักวารังอรหังปิตังชนามิธัมมังจักวารังอรหังปิตังชนามิสังฆังจักวารังอรหังปิตังชนามิโอมจตุโกจามหายันตังอัคระสันตัง คาถาสันตังวิกึงคะเรทุติยัมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกึงคะเรตติยัมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกึงคะเร นะมะนะอะนกนะกะ กอโนอะนะอะกะอัง อุมะอะมินะหิสุตัง สุนะพุทธังสุ อะนะอะ โอมมหาเบิกลูกจะขอเบิกเลิก อรุเทวาทั้ง16ชั้นฟ้าและมหาสมุทรทั้งนอกขอบปากขอพิมานลูกขออัญเชิญเสด็จลงมาเป็นประธานพิธีอัญเชิญมาอวยพร มาให้พรของพระไทย ด้วยนี้ข้าพเจ้าตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุญขอบารมี จงส่งผลกับทุกผู้ทุกนามที่ร่วมกัน ในโอกาสณบัดนี้ ท่านใดที่กำลังร่วม สาธุอนุโมทนาบุญร่วมบุญร่วมกุศล ขอจงบังเกิดเลิกบังเกิดชัยคิดสร้างสิ่งใดขอให้จงสำเร็จ บุญใดที่เคยกระทำ ทรัพย์ใดที่เคยกระทำขอจงน้อมนำมาเป็นทรัพย์ณบัดนี้ด้วยปีอันเป็นมงคลก้าวสู่ปีอันเป็นมงคลนี้ ขอให้ปีอันเป็นมงคลนี้จงเบิกฤกษ์เบิกบุญเบิกกุศลเบิกมนต์เบิกคาถาเบิกทรัพย์เบิกผืนพระสุธาด้วย นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ ขอจงนำมาซึ่งทรัพย์สมบัติ ทั้งหลาย ด้วยโชคด้วยลาภด้วยสิ่งใดที่เคยกระทำได้เคยปฏิบัติดีกันไว้ขอจงได้ขอจงเป็นอานิสงส์ผลบุญขอจงได้จงรับณบัดนี้ทุกคนทุกท่านก้าวสู่ปีอันเป็นมงคล ขอด้วยมนต์ด้วยคาถาขอด้วย วาจาอันเป็นมงคลนี้จง ส่งผลจง นำพาซึ่งสิ่งดีสู่ทุกคนทุกท่านที่ร่วมบุญร่วมกุศลแก่ทุกคนขอให้ชีวิตของทุกคนขอให้การเจริญรุ่งเรืองของทุกผู้ทุกคนจงสว่างรุ่งเรือง จงโชติช่วงชัชวาล
บอกหวยแล้ว คำนวณไว้หลายสิบหน้านะเดี๋ยวแป๊บนึงนะที่รักนะ เป็นคนที่ ถ้าพูดถึงหวยนี่ต้องบอกเลย เลขแรกมาจ้ะ ชุดที่หนึ่ง เลขแรกค่ะ2 1 2 1 2 1สุดปังค่ะที่รักค่ะ พี่ๆอยากได้อะไรกันอีกไหมอ่ะพี่ๆอยากได้อะไรกันอีกไหมจ๊ะ นะใครที่ยังไม่ได้ไอ้นี้นะคะอ่ะ21อาจารย์พิมพ์ให้หนูหน่อยค่ะ21พอพาน279จะหมดแล้วนะ เหลือน้อยอะค่ะจะไม่ปล่อย CF หน้าเพจแล้วค่ะ รุ่นนี้ค่ะรุ่นที่เลขทูบสุดปังอะที่รักอาจารย์ขาวันหยิบกระถางทูบให้หนูหน่อยค่ะ ทูบงวดต่อไปที่จะจุดแถมให้นะคะ ทูบงวดต่อไปที่จะจุดแถมให้ต้องจุดคือคืนวันที่1ที่ทำพิธีเสริมสิริมงคลให้กับพี่ๆเลยนะคะนะพี่ๆลองดูในไลฟ์สดนะคะนะเลขทูบนะ รุ่นนี้ค่ะรุ่นที่อยู่หลังกระถางทูบที่มีแต่คนอยากได้นะคะ คือรุ่นนี้ค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวรอสวดมนต์แป๊บเดียวค่ะ น้ำพริกให้1 บาทค่ะนะคะให้บ้านละ1กระปุกค่ะใครอยากได้นะที่รักรหัสพอพาน279ค่ะรุ่นนี้จะไม่ประกาศไลฟ์สดปล่อย CF แล้วใครอยากได้ปากต่อปากหลังไมค์เท่านั้นรหัสพอพาน279ราคา279 บาทเป็นรุ่นแรกที่อยู่หลังกระถางทูบแล้วปังมาตลอดตั้งแต่19มีนาจนถึงปัจจุบันนี้เลขทูบไม่เข้าแค่4งวดค่ะนะคะอย่างงวดนี้ก็จะเข้า ทั้งชั้นล่างชั้นบนก็คือ39ระวังกระดกเป็น36กันเนาะแล้วก็89ระวังกระดกเป็น8668อะเนาะก็เข้าทั้งชั้นบนชั้นล่างนะคะนะวันนี้ใครอยากได้ก็รหัสค่ะ รหัสนะคะ พอผ่าน279อาจารย์ขาเดี๋ยวทำไมเขาไม่
ได้แล้วนะ
ได้ไหมจ๊ะ
มือผ้านะ
รหัสพอพาน279ค่ะ ราคา279 บาทค่ะรุ่นนี้ถามว่าพิเศษยังไงลูกขออนุญาตนะคะรุ่นนี้เห็นไหมคะเขาจะมีลูกแก้วอยู่ด้านในแทนแก้วนาคาหรือแก้วนาคราชให้เรียบร้อยค่ะ ตัวที่สองค่ะ82 82 82ทันไหมจ๊ะ อยากได้น้ำพริกปลาร้า โอ้โหน้ำพริกปลาร้าทำยากมากค่ะที่รักค่ะถ้าแจก 5,000 บ้านน่าจะไม่ทันกับเลขทูบค่ะ <laughs> กราบขออภัยค่ะนะคะเดี๋ยว พี่สาธิตบอกว่าจอจานเลข8ผมห้อยคออยู่ได้ผลจริงกับขอบพระคุณพี่สาธิตค่ะนะคะอ่ะต่อจ้าจอจานเลข8นะจอจานเลข8ดีนะคะเป็นรุ่นที่ปังเพราะไปทำพิธีที่คำชะโนดมาด้วยนะ82ทันไหมจ๊ะที่รักขาตัวที่2นะ82อาจารย์เตรียมตัวสวดมนต์ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ตัวที่สองใช่ไหม82
82ตัวที่2คือ82จ้ะ อาจารย์แก้ให้หนูดีกว่า จาก21เป็น12ดีกว่าอาจารย์จะได้ไม่ต้องกลับ พี่ๆจะได้ไม่ต้องกลับค่ะ ขออนุญาตแก้21เป็น12ดีกว่าเนาะที่รักเนาะที่รักจะได้ไม่ต้องกลับนั่นแน่ ทำเป็นพูดดี82 8 2 12แล้วก็82นะคะ12 82และ เอาหลัก2ให้หมดเลยเนาะ12 82และ32ค่ะ32โรตีกรอบอาจารย์โรตีกรอบยังได้อยู่ไหม
รอเรือเลขหนึ่งได้อยู่
นะอ่ะเดี๋ยวนะคะ12 82 32ทันไหมจ๊ะทันไหมจ๊ะ ทันไหมจ๊ะที่รักขาทันไหม12 82แล้วก็32ค่ะ มีคนถามซื้อแล้วต้องกลับไหมกลับได้นะคะไปแล้วต้องกลับถ้าไม่กลับแล้วพี่สดชื่นเขาบอกนะคะแฟนเพจมีแฟนเพจท่านหนึ่งอยู่มช.นะเขาบอกว่าไปแล้วไม่กลับตับแตกนะอาจารย์บอกงี้ <laughs> นะอ่ะอีกเลขหนึ่งค่ะอีกเลขหนึ่ง สวัสดีคุณรัชนีจ้ะพี่จ๋า สวัสดีพี่ทวันรัตน์จ้า สองตัวไม่กลับของอาจารย์เคก็เข้าพี่พรน้ำทิพย์บอกนะคะขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะสูตรสองตัวไม่กลับก็เข้าเนาะเดี๋ยวงวดหน้าให้อีกนะคะเดี๋ยวงวดหน้าให้อีกถ้ายังเข้าอยู่นะให้อีกเพราะว่าเป็นสูตรที่ คำนวณมาแล้ว กลัว เขายังเป็นสูตรใหม่ยังไม่ได้ถอยหลังอาจารย์แค่จะถอยหลังจริงๆอาจารย์แค่ต้องถอยหลังมากกว่า6งวดแต่ว่าสูตร2ตัวของอาจารย์แค่เมื่องวดที่แล้วที่ว่าสูตรไม่กลับอะนะคะ25หางเนี่ยไม่ ถอยไปได้แค่4งวด ก็เลยยังไม่ชัวร์นะคะ คุณโกเด้นโกจ๋าทักน้องแอดมินให้อาจารย์แค่หน่อยค่ะแล้วก็ให้เบอร์โทรทิ้งไว้ได้เลยนะคะพี่จ๋าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์แค่น้องแอดมินดูแลให้จ้ะพี่จ๋านะคะทักไปในข้อความแชทให้อาจารย์แค่หน่อยนะพี่จ๋า นะคะอ่ะต่อไปจ้า กำลังจะคิดดูว่าจะให้ ศูนย์อะไรดีนะ อย่างเงี้ยนะคะ05ค่ะ05ค่ะ ทันไหมจ๊ะที่พี่จ๋าทันไหมวันนี้ CF อะไรก็ได้นะคะแถมเลขทูปให้นะคะที่รักนะ เน้นให้เลยค่ะเน้น12ค่ะ เน้น12ค่ะ หมายถึงว่าหนูก็จะไปจับชุดให้เขาให้ครบไงฮะ ชุดละ3ตัว4ชุดไงนะเน้นให้12และ32ค่ะหมายถึง05ก็ไปเป็นของพรุ่งนี้ด้วยไงฮะอาจารย์ นะเลือกไม่ถูกแทบไม่ถูกเลย32ก็05เดี๋ยว05จะเน้นให้วันพรุ่งนี้ดีกว่านะ เพราะว่าเป็นเลขที่ คัดเลขเด่นๆมาให้เลยนะคะ อ่ะ ทันไหมจ๊ะที่รักทันไหมเน้นให้คือ12กับ32ค่ะ ถามอาจารย์แค่ชอบอะไรมากกว่ากันชอบ12นะคะ <laughs> โอเค วันนี้เดี๋ยวให้พี่ๆได้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิกับอาจารย์ชัดนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงมากๆเลยนะคะหลายหลายคนหลายท่านก็แฟนเพจใหม่ๆไม่ได้กราบอาจารย์แค่กราบขออภัยครั้งหน้าเขียนเลขทูปให้จะเขียนตัวกลับให้เรียบร้อยเลยค่ะนะส่วนตัวข้างหลังนะตัวข้างหลังก็ได้98กระดกเป็น68นะคะนะก็ถือว่าแล้วก็ได้679กับ979ที่กระดกนะคะได้3ตัวหน้าลอตเตอรี่ด้วยนะคะ3ตัวหมุน4ครั้งนะคะอาจารย์แค่จะทำบุญที่คำชะโนดนะคะตั้งงบส่วนตัวไว้ที่ 5,000 บาทแล้วค่ะที่จะโอนเงินทำบุญบัญชีกลางคำชะโนดโรตีนะคะไม่มีตัวอย่างให้ดูเลยวันนี้แต่รอเรือเลข1ค่ะอร่อยมากแช่เย็นก่อนรับประทานนะคะรับประกันจะติดใจนะคะนะโรตีที่อร่อยที่สุดใน3โลกและจักรวาลนี้คือโรตีของอาจารย์เคค่ะที่รัก <laughs> วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะ ให้พี่ๆทุกคนนะคะได้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิกับอาจารย์ชัดนะคะ บุญที่เราได้กระทำเราจะได้มีอานิสงส์ผลบุญนะคะส่งผลดลบันดาลให้สุขภาพแข็งแรงตลอดปีหน้าเลยนะคะงานก็ดีเงินก็ดีตลอดปีเลยนะคะพี่จ๋านะคะน้ำพริกรหัสพิมพ์คำว่าใจดีค่ะพี่จ๋าพิมพ์คำว่าใจดีค่ะไม่ต้องพิมพ์หนึ่งนะพิมพ์คำว่าใจดีอย่างเดียวเลยค่ะที่รักค่ะเดี๋ยวเขาจะขึ้นมานะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดประชาสัมพันธ์ให้อีกหนึ่งรอบค่ะ ได้5 4 7 1ใบค่ะโอ้โหดีใจด้วยนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเรานะคะพี่จ๋านะคะนะโอ้โหรอเรือเลขหนึ่งพิมพ์กันเต็มเลยโรตีอร่อยมากมายค่ะจาก59 บาทให้40 บาทค่ะนะคะติดแล้วนะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ชัดสะดวกหรือยังคะ นะคะวันนี้ให้พี่ๆสวดมนต์ก่อนเนาะบ๊ายบายจุ๊บ
นะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็ว